แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube สำหรับช่อง Focus on Bike เกี่ยวกับ 2025 Honda Forza 350 ความยาวไม่เกิน 3,500 ตัวอักษรพร้อมหัวข้อเป็นย่อหน้า ขีดขีดขีด เปิดตัว Honda Forza 350 2025 Sport Premium Scooter ที่พัฒนาอย่างเหนือระดับ ในปี 2025 นี้ Honda ได้เปิดตัว Forza 350 รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดทางด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อยกระดับความเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์ให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความสปอร์ต หรูหราและความสะดวกสบายในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ดีไซน์ใหม่ทันสมัย สไตล์สปอร์ต Forza 350 รุ่นล่าสุดมาพร้อมกับการปรับดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่แบบ Full LED รอบคันเส้นสายตัวรถดูลื่นไหลและชุดแฟริงที่เสริมความสปอร์ตหรู หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อก ให้ข้อมูลครบถ้วนพร้อมช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ เครื่องยนต์ ESP บวกแรงจัดประหยัดจริง หัวใจของ Forza 350 คือเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 330 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 29 แรงม้าพร้อมระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยให้การเผาไหม้สมบูรณ์ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมีระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control หรือระบบควบคุมแรงบิดช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนลื่น เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อความปลอดภัย Forza 350 รุ่นใหม่มาพร้อมระบบเบรก ABS หน้าหลังพร้อมจานเบรกขนาดใหญ่เพิ่มความมั่นใจในการเบรกระบบไฟ ESS Emergency Stop Signal แจ้งเตือนเมื่อมีการเบรกกระทันหัน และระบบ Smart Key ที่ช่วยให้การสตาร์ทรถและล็อกปลดล็อกสะดวกยิ่งขึ้น ความสะดวกสบายในการใช้งาน จุดเด่นของ Forza 350 คือกระจกบังลมหน้าที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ ช่วยลดแรงลมขณะขับขี่ความเร็วสูง เบาะนั่งกว้างนุ่มรองรับการเดินทางไกลได้ดีพร้อมช่องชาร์จไฟแบบ USB-C ในช่องเก็บของหน้าให้ผู้ขับขี่สามารถชาร์จอุปกรณ์มือถือระหว่างเดินทางได้อย่างสะดวก ราคาและสีสันที่หลากหลาย Honda Forza 350 ปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี ได้แก่น้ำเงินด้านดำด้านเทาเมทัลลิกและขาวมุก โดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 179,000 บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ให้มา ทั้งเทคโนโลยี ความสบายและสมรรถนะ สรุปทางเลือกที่ลงตัวของคนเมืองยุคใหม่ 2025 Honda Forza 350 คือสกูตเตอร์พรีเมียมที่ลงตัวทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและความแรงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน และออกทริปในวันหยุดพร้อมภาพลักษณ์ที่ดูดีทุกมุมมอง หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ระดับกลางที่ครบเครื่อง Forza 350 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชันที่มีการใส่เสียงบรรยายหรือคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการตัดต่อวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ